เอโย hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนครับ ก็อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโอเองนะครับ วันนี้นะครับผมอัดคลิปอยู่ในวันที่ 12 เมษายน ปี 2566 นั่นเองนะครับ สวัสดีคนที่มาดูวันนี้ แล้วก็สวัสดีคนที่เข้ามาดูในอนาคต ทุกคนกันด้วยก็แล้วกันนะครับ ก็คือสำหรับทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยวันที่เท่าไหร่ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับทุกคนครับ เพราะว่าผมเนี่ยจะได้รู้ว่าทุกคนมาเจอคลิปนี้วันที่เท่าไหร่นั่นเองนะครับ โอเคครับทุกคนในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอนทุกคนเล่น map Bleach เทพมรณะนั่นเองนะครับ ที่ดีที่สุดณเวลานี้แล้วนะทุกคนย้ำนะครับว่าณเวลานี้ แล้วก็ดีที่สุดแล้วเนาะโอเค เดี๋ยวผมจะสอนทุกคนเนี่ยเล่นแบบคร่าวๆนะครับ ส่วนถ้าตรงไหนมันเจาะลึกจริงๆ ผมจะทำคลิปแยกให้อีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อตกลงกันเนาะ โอเคครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็นี่มันจะมีเมนูต่างๆ ใช่ไหม มาที่สีแดงก่อนเลยครับ ก็คือช่องใส่โค้ดก่อนเข้าเกมนั่นเองนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกโค้ดเงิน โค้ด spin แล้วก็โค้ด EXP อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะเป็น private server นะครับ หรือ server VIP นั่นเอง ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็น Join Friend ก็คือเข้าไปเล่นกับเพื่อนนั่นเองนะครับ ไอหน้าใส่โค้ดเนี่ยในเกมก็มีให้กรอกนะทุกคน ไม่จำเป็นต้องกรอกหน้าเกมก็ได้นะครับ อ่ะเรากด play ครับ มันจะมี 3 หัวข้อ teleport แล้วก็อันกลางเนี่ยไม่ต้องไปสนใจนะครับ แล้วก็อันที่ 3 ครับ ผมแนะนำว่าถ้าผู้เล่นใหม่เนี่ยมาแต่งตัวละครก่อน พอเราเข้ามาที่หน้านี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหม มันก็จะมีให้เราแต่งทรงผม หน้าตา จมูก ปาก เสื้อผ้าอะไรประมาณนี้ แต่ผมจะให้ทุกคนโฟกัสที่ขวามือครับ มันจะเขียนว่า clan ใช่ไหม อันนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นสุ่มนะครับทุกคน ไม่ใช่เหมือนหรอก <laughs> ก็คือมันคือการสุ่มเลยนะครับ ไอ้พวกเนี้ยมันจะสุ่มมันเป็นชื่อตัวละครใช่ไหม อุราฮาร่า คุโรซากิ แล้วก็มันจะมี 6 ระดับนะครับ มี Common Uncommon Rare Legendary Mythic แล้วก็ War Power นะครับ ความ rare ก็จะต่างกันไปเนาะ ยิ่งเราสุ่มได้ Mythic หรือ War Power เนี่ย มันก็จะยิ่งโหดนั่นเองนะทุกคน หรือว่า Legendary ก็เล่นได้แล้วนะครับ spin กับโค้ดเดี๋ยวผมแจกไว้ให้ สามารถใส่แล้วก็มาสุ่ม spin กันได้เนาะ ผมก็สุ่มได้อูริวนะครับ ก็คือระดับ Mythic ส่วนใครได้ War Power เนี่ยโชคดีมากๆนะทุกคน 0.1%เท่านั้นเองนะครับ เราก็สามารถกดเช็คได้นะครับว่าระดับนี้มัน ชื่ออะไรมีชื่ออะไรบ้างเนาะ อย่าง Mythic เนี่ยมันก็จะมีอูริวใช่ไหมกับปู่นะครับ แล้วก็ Legendary เนี่ยเยอะมากเลย ส่วน Wall Power ก็มีแค่อุราฮาร่ากับคุโรซากินะครับ ไอ้ที่เราสุ่มได้ไอ้พวกเนี้ยมันจะไปบวกความสามารถพิเศษในเกมให้เรานั่นเองนะทุกคน หลังจากที่กรอกโค้ดนะครับสุ่ม spin จนพอใจละเราก็กด teleport ได้เลยครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยต้องทำยังไงต่อครับเป็นผู้เล่นใหม่นะครับเราจะเป็นวิญญาณธรรมดาเราจะต้องเลือกนะครับว่าเราจะเล่นเป็น Hollow หรือว่าเราจะเล่นเป็นยมทูตนะครับ ก็คือมันจะมี mark ให้เลยทุกคนถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยมันจะมี mark สีฟ้ากับ mark สีแดงใช่ไหมถ้าไปตาม mark สีฟ้านะครับเราก็จะได้เล่นเป็นยมทูตแต่ถ้าเราตาม mark สีแดงไปเนี่ยเราจะได้เล่นเป็น Hollow นั่นเองนะทุกคน ก็ นี่ครับทุกคนครับ mark สีฟ้าเนี่ยมันจะให้มาทำภารกิจกับอุราฮาร่าก็คือไปฆ่า Hollow 1ตัวเท่านั้นเลยครับเราก็จะได้เป็นยมทูตแล้ว ก็ส่วนเรื่องของยมทูตเนี่ยเดี๋ยวผมทำคลิปเจาะลึกให้อีกคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะ เอาคร่าวๆนะครับหลังจากที่เราเล่นเป็นยมทูตใช่ไหมเราก็จะมีคุยแปลงร่างได้ครับ คือร่างมนุษย์กับเข้าร่างยมทูต แล้วเราก็จะได้ดาบฟันวิญญาณมา1เล่มนะครับอันนี้มันสุ่มนะทุกคน สุ่มในที่นี้เนี่ยคืออะไรครับคือมันเป็นแค่รูปร่างเฉยๆไม่ได้มีผลอะไรในการเล่นนะครับส skill เหมือนกันทุกคนครับอันนี้สามารถไปเปลี่ยนได้เนาะไม่ต้องซีเรียสครับ โอเคครับต่อไปไปดู Hollow กันบ้างเนาะสำหรับ Hollow นะครับมันก็จะให้เราเนี่ยมาคุยกับไอเซนนั่นเองนะครับที่นอนอยู่ตรงนี้เลย นี่ก็อยู่ไม่ไกลกันนะครับ ใกล้ๆแค่นี้เลยแต่ผมไม่แน่ใจว่าเล่นเป็นยมทูต ไม่ใช่สิเล่นเป็น Hollow นะครับภารกิจเขาให้ไปทำอะไรแต่ภารกิจอ่ะมันขึ้นข้างจอแน่นอนครับไม่ต้องห่วง แล้วก็เขามีไกด์ให้เรียบร้อย มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมจะบอกทุกคนเนี่ยทุกคนดูอย่างเดียวมันจะงงครับผมให้ทุกคนเนี่ยมาเล่นก่อนแล้วกันเนาะทำความเข้าใจแล้วเดี๋ยวทุกคนเนี่ยจะเข้าใจกับมันเองนะครับเพราะว่าผมเองก็งงดูใครก็งงจนผมมาเล่นเองเนี่ยผมก็เลยเข้าใจนะครับว่าระบบเกมมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำหน้าเมนูกันนิดนึงนะทุกคนก็คือมันจะมีหลอดสีฟ้ากับหลอดสีแดงใช่ไหมครับหลอดสีแดงก็คือเลือดของเราหลอดข้างล่างนะครับมันจะบอกว่าเมื่อไหร่ EXP ของเรามันจะเต็มอันนี้เนี่ยผมไม่ค่อยมั่นใจนะแต่ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเป็นหลอด อะไรสักอย่างหนึ่งอะเกี่ยวกับ EXP แน่นอนนะครับหรือเปล่านะ ถ้าข้อมูลตรงนี้ผิดเนี่ยขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็จะมีหลอดสีฟ้า หลอดสีฟ้าเนี่ย มันก็ค่อนข้างเจาะลึกด้วยเหมือนกัน แรกๆเนี่ยทุกคนไม่ต้องสนใจหรอกครับไอ้หลอดสีฟ้าเนี่ย เพราะว่ามันจะเป็นคอนเทนต์ที่เล่นไปได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะ มันถึงจะใช้หลอดนี้นะครับ อย่างเช่นถ้าเล่นเป็นยมทูตเนี่ย มันก็คือการเปิดชิไค แต่เล่นเป็นฮอลโลผมไม่แน่ใจว่าหลอดนี้เนี่ยมันคือเปิดร่างอะไรหรือเปล่านะครับ เพราะว่ายมทูตกับฮอลโลเนี่ยมัน เล่นต่างกันมากเลยนะทุกคน คือเล่นไม่เหมือนกันเลยอะ ถ้าผิดตรงไหนเนี่ยแก้ให้ผมหน่อยนะทุกคน ข้อมูลมันเยอะจริงๆนะครับ เรากด M ขึ้นมานิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับข้อความแรกนะครับ ก็จะเป็น Party อันที่2นะครับเป็น Setting Setting ก็คือปรับแต่ง ความชัด ความเบลอ ปรับแต่งเงา ปรับแต่งเสียงเพลงอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ shop ก็จะเป็น game pass skill นะครับ ในเกมนี้เนี่ยจะมี skill 3 รูปแบบนะทุกคน จะมีดาบนะครับ นี่ดาบ ก็ดาบเนี่ยนะครับ มันก็จะบอกว่ามาร์ทเราเท่าไหร่ใช่ไหม ส่วนมาร์ทดาบนะครับ ก็ดูได้ที่ขวาล่างของจอเลย มันจะเขียนว่า Sword Mastery นะครับ ส่วน skill Mastery มันคืออันนี้ครับ นี่ก็คืออันนี้เนาะ คือมันแยกกันนะทุกคน ไม่งงใช่ไหม โอเค ก็นี่นะครับ มันก็จะบอกว่ามาร์ทเท่าไหร่ใช้ skill ได้ แต่ละ skill ก็ต้องใช้เงินในการปลดล็อกนะครับ จะใช้อันไหนหรือไม่ใช้อันไหนนะ ก็สามารถที่จะกดเปิดปิดได้เลย ถ้าไหนเราปลดล็อกแล้วนะครับ มันจะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างดาบก่อนแล้วกันเนาะสำหรับดาบนะครับ นี่เลยก็ดู mastery ตรงนี้ ของผมเนี่ยดาบมาร์ท31 ใช่ไหม แต่ผมยังอัพ skill นี้ไม่ได้ครับ เพราะว่ามันใช้ 35 อ่ะ ประมาณนี้ ก็เหมือน Blox Fruits เลยนะทุกคน ถ้าเราจะอัพ stat อะไรเนี่ย เราจะต้องใช้อันนั้นฆ่า ถ้าจะเอามาร์ทดาบก็ต้องใช้ดาบฆ่า ถ้าจะเอามาร์ทหมัดนะครับ นี่ก็คือต้องใช้หมัดในการฆ่าเนาะ เนี่ยของผมก็ปลดล็อกหมดแล้วนะครับ เพราะว่าหมัดของผมมาร์ทประมาณ 53 แล้วเนาะ ก็ปลดล็อกครบหมดแล้ว ส่วนไออันนี้นะครับ ให้เราดูค่า stat mastery อันข้างล่าง อันนี้เนี่ยก็คือมาร์ท17 ใช่ไหม นี่ก็เอาไว้อัพไอพวกอันนี้เนี่ยแหละครับ เราจะใช้มาร์ทข้างล่างในการอัพค่าพลังอันสุดท้ายนะทุกคน ก็คือ ใครเล่นเป็นฮอลโลก็จะเป็นฮอลโล ใครเล่นเป็นยมทูตก็ยมทูตนะครับ อะไรประมาณนี้เนาะ ไม่งงใช่ไหม ไอ้ดาบกับหมัดเนี่ยมันมีเหมือนกัน แต่อันสุดท้ายเนี่ยก็คือแยกสายนะครับ ไอ้ skill พวกนี้นะครับ ถ้าไหนเนี่ยที่ทุกคนกดใช้ไปแล้วนะ แล้ว skill ข้างล่างไม่ขึ้นนะครับ ไม่ต้องตกใจ เพราะว่ามันอาจจะเป็น skill passive นะครับสำหรับ skill ไหนนะครับที่ทุกคนกดใช้งานแล้วเนี่ยมันมีไอคอนเด้งเข้ามาข้างล่างนะครับ ไอพวกเลข 4 5 6 อะไรอย่างเงี้ย ก็คือ skill พวกนั้นนะจะเป็น skill ที่สามารถกดใช้งานได้นั่นเองนะครับ ก็ ยกตัวอย่างเช่น อันนี้ครับ ประมาณนี้ ผมจะอธิบายตรงนี้นิดหนึ่ง ก็คือทุกคนเนี่ยสามารถใช้ skill ปนกันได้เลยครับ ดาบ หมัด หรือว่าจะเป็น Hollow หรือว่ายมทูตเนี่ยใช้งานปนกันได้หมดเลย ขอแค่จัด combo ไว้ข้างล่างครับ ไอ้พวกตัวเลขเนี่ย แล้วแต่ทุกคนจะรังสรรค์ combo ออกมาเลย แต่อันนี้ต้องบอกว่าถ้าทุกคนกด skill ดาบมาใช่ไหม แล้วทุกคนไปใช้หมัดอะทุกคนกด skill ยังไง มันก็ไม่ทำงานครับ เราจะต้องเปลี่ยนไปเป็นดาบก่อน ถึงมันจะใช้งานได้ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าสมมุติว่า ทุกคนเอา skill หมัดมาใช่ไหม แล้วทุกคนไปถือดาบเนี่ย ใช้ยังไงก็ใช้ไม่ได้ครับ เราจะต้องเปลี่ยนไปเป็นหมัดก่อน มันถึงจะทำงานเนาะสำหรับ skill คือเกมนี้เนี่ย ผมถึงบอกว่าทุกคนต้องมาเล่นเองครับ มันถึงจะเข้าใจ ให้ผมอธิบายหมดเนี่ย มันนานแน่นอน อยู่ที่ทุกคนจะดูหรือเปล่านะครับ <laughs> โอเคสำหรับเรื่อง skill เนี่ย ผมขอพักไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ เราไปดูโปรไฟล์กันสำหรับโปรไฟล์นะครับ มันก็จะบอกว่าเลเวลเราเนี่ยเท่าไหร่ แล้วก็ไอ้ที่ผมบอกว่า สุ่มตอนต้นเกมอะทุกคน นี่เลยครับ เห็นไหม clan buff ก็คือเราจะได้ buff จากตรงนี้นั่นเองนะครับ ยิ่งถ้าเราสุ่มได้พวกของ rare ๆเนี่ย buff มันก็จะยิ่งเยอะ ตัวละครของเราก็จะยิ่งโกงขึ้นนั่นเองเนาะ อย่างเช่นของผมอูริวอย่างเงี้ยครับ เขาจะบอกเลยว่า skill พิเศษของผมก็คือ skill H อยู่ไหนวะ อ่ะ อันนี้ครับ เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวผมจะกดให้ดู พอผมกดปุ๊บนะครับ มันก็จะคล้ายๆกับฮาคิสังเกต เราจะเห็นหมดเลยว่า Hollow เนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างของ map นะครับ แต่ถ้าเป็น ตัวละครอื่นเนี่ย ก็คือไม่มีความสามารถนี้นะทุกคน แต่ละตัวละครที่เราสุ่มมาได้เนี่ย คือมันจะมีความสามารถที่ต่างกัน buff ต่างกันนะครับ ต่อไปก็โค้ดนะครับ ก็บอกไปแล้วเนาะ Inventory ก็ไม่รู้ว่าคืออะไร ลองกดดู ก็จะบอกนะครับว่าเรามี item อะไรบ้าง ดาบฟันวิญญาณ หมัด แล้วก็ขลุ่ยนะครับ อันนี้ ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรทุกคน ใครรู้สามารถบอกผมได้นะครับว่าอันนี้เนี่ยมันคืออะไรนะครับ อ๋อ เหมือนเป็นการเช็คสายมันทุกคน เนี่ยครับ เช็ค Hollow แล้วก็เช็คอะไรเนี่ย มันมี4สายมั้งทุกคน มีควินซี่นะครับ มี อะไรอะเซนพากุโตะอะไรก็ไม่รู้อะ <laughs> ไหนลองดูดิ มันคืออะไรไม่รู้อะทุกคน เดี๋ยวผมมาทำข้อมูลอีกทีนึงแล้วกันนะครับ โอเค มีอะไรอีกวะ ที่ผมยังไม่ได้อธิบาย ก็อ่ะ เรามาดูอันนี้กันครับ ระบบการต่อสู้ สำหรับระบบการต่อสู้นะครับ ก็คือ จะบอกยังไงดี อ่ะ ตีธรรมดาครับ คลิกซ้ายใช่ไหม ประมาณนี้ครับ เปิดเสียงนิดนึง อ่ะ เปิดอยู่นี่วะ <laughs> ไม่มีเสียงเลย แล้วก็กด F นะครับเพื่อกัน นี่สามารถกัน damage ศัตรูได้นะครับ ถ้าเป็น damage ต่างๆการ์ดก็แตกนะทุกคน แล้วก็กด G นะครับ G จะเป็นการ เหมือนหลบทุกการ skill ครับ เป็นอมตะประมาณ1เสี้ยววิ ก็คืออันนี้เนี่ยเอาไว้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอาไว้ขัด combo ครับ เนี่ยแล้วก็จะมี cooldown ที่นานมากๆนะทุกคน ผมไม่แน่ใจว่า Hollow จะมีหรือเปล่า เพราะว่าความสามารถนี้นะครับ มัน เป็นความสามารถของ ยมทูตนะทุกคน ก็คือมันเป็น skill passive นั่นแหละ เนี่ยแล้วก็ไอ dash อย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็เป็น passive ด้วยเหมือนกัน ผมเกือบลืมครับทุกคนครับ มันก็ยังมี การกด shift นะครับ เพื่อวิ่งเร็ว แล้วก็กด control นะครับ ก็คือ shift lock นั่นเอง นี่ล็อกเป้าหมายนะครับ ถ้าไม่อยากล็อกก็เอา control ออก อยากเดินก็ไม่ต้องกด shift ครับ ถ้าอยากวิ่งก็กด shift สำหรับการควบคุมนะครับ ก็จะมีการกระโดดครับทุกคนนี่อย่างนี้ แล้วก็จะมีตัว T นะครับ ที่เดินกลางอากาศ แต่อาจจะต้องใช้มาร์ทในการปลดล็อกหน่อยนะทุกคน แล้วก็จะมีตัว R นะครับ ตัว R เนี่ย เหมือนว่ามันจะเอาไว้ใช้คู่กับอันนี้ครับ ก็คืออย่างหลอดเลือดของเราเนี่ย มันจะต้องใช้ไอ้อันเนี้ยครับทุกคน medical เนี่ย กดนะครับ แล้วก็กดค้าง ก็คือมันจะเป็นการฮิวเลือดใช่ไหม แต่เลือดตอนนี้ผมยังเต็มอยู่ ก็คือในการฮิวเลือดเนี่ย มันจะกินหลอดที่ผมบอกว่ามันเป็นตัว R ใช่ปะ หลังจากที่เรากดตัว R เนี่ย มันก็จะชาร์จหลอดอันนั้น แล้วก็มาใช้ในการฮิวเลือดอีกทีหนึ่ง ทุกคนงงไหม อาจจะไม่งงเนาะ จะมีอะไรวะ มี Air Combo ครับ Air Combo Air Combo เนี่ย ถ้าใครเคยเล่นชินโดนะครับ จะรู้เลย หรือว่าหลายๆเกมก็ใช้วิธีนี้ครับ ตีแล้วกด space bar ค้างครับ มันจะทำให้ศัตรูเนี่ย Air Combo เนาะ จริงๆมันก็จะมีอีกหลายปุ่มเลยครับทุกคน อย่างเช่นการกด M เพื่อดูเมนูแบบเมื่อกี้นะครับ การกด K นะครับ เพื่อนั่งสมาธิ อันนี้เนี่ยจะเป็นของยมทูตนะทุกคน อันนี้จะเป็นภารกิจนะครับที่ ไปทำเป็นชิไคอ่ะ ก็คือใช้ดาบฟันวิญญาณนะทุกคน อันนี้ก็เจาะลึกเหมือนกันนะครับ ยังไม่ต้องสนใจเท่าไหร่ เพราะเดี๋ยวจะงงเอาเปล่าๆ ที่ผมไม่กล้ายกตัวอย่างทั้งหมดเนี่ย เพราะว่าผมไม่รู้ไงว่าคนที่เล่นHollow เนี่ยเขาเจอแบบยมทูตหรือเปล่านะครับ เพราะอย่างที่บอกว่าการเล่นมันต่างกันแบบโคตรๆนะทุกคน <laughs> คือต่างมากนะครับ พอทุกคนรู้อย่างนี้แล้วใช่ไหม ก็เนี่ยการฟาร์มเลเวลอะไรเงี้ยครับ ก็ให้เราไปตีพวก Hollow อะไรเงี้ยครับ แต่ละที่มันก็จะมีจุดฟาร์มเนาะ ไอจุดฟาร์มเนี่ยเดี๋ยวผมบอกอีกทีนึงแล้วกันนะทุกคน เป็นคลิปแยกนะครับ เพราะถ้าให้บอกทั้งหมดในคลิปนี้เป็นชั่วโมงแน่นอน เนี่ยอย่างเช่น เลเวล5ครับเราตีไปก่อนนะทุกคนฟาร์ม Hollow ไปก่อนก็ได้ เราก็ตีไปนะครับแล้วก็มาทำภารกิจในเลเวลตามปกตินะครับถ้าเป็นของ Hollow ก็ทำตามของ Hollow เลยครับเพราะว่าโลกที่ใช้ในการฟาร์มเนี่ยมันคนละโลกกันนะทุกคนทุกคนครับแล้วก็ในเกมนี้เนี่ยมันจะมีระบบบอสด้วยบอสเนี่ยมันจะเตือนกลางหน้าจอเลยครับทุกคนว่าบอสเกิดใช่ไหม เราก็ไปตีบอสได้นะครับมันก็จะได้พวกหินอะไรก็ไม่รู้อะเอามาแบบ เอามารีรูปแบบดาบอะไรเงี้ยครับทุกคนเอามารีพลังเอามารี ไม่แน่ใจว่ารีจาก Hollow เนี่ยเป็นยมทูตรีจากยมทูตเป็น Hollow ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงว่าผมเก็บอะไรมาได้บ้างไหมเมื่อกี้ผมไปตีบอสนะครับผม เก็บ item ไม่ทัน ก็คือตีบอสเสร็จเนี่ย item นะครับมันจะสุ่ม drop ก็คือเราจะต้องวิ่งไปเก็บอีกทีหนึ่งอ่ะมันไม่ได้เกิดที่บอสเลยนะทุกคน อย่างเช่นเราตีบอสตรงนี้ใช่ไหมครับ item มันอาจจะมาเกิดตรงนี้ก็ได้ก็คือให้เราวิ่งมาแย่งกันเนาะ มันก็จะมีพวก accessory หมวกอะไรพวกนี้ด้วยนะทุกคนก็ไม่แน่ใจว่าบวก stat ด้วยหรือเปล่านะครับส่วน NPC นะครับที่เอาไว้รีนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยเดี๋ยวผมทำแยกให้แล้วกันเนาะเพราะว่า อย่างที่ผมบอก รายละเอียดมันเยอะครับทุกคน ให้พูดไม่หมดแน่นอน NPC มันก็ยืนอยู่ไกลกันด้วยและอีกอย่างหนึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะแอบๆด้วยนะครับบางตัวสำหรับในคลิปนี้นะครับทุกคนครับผมไม่แน่ใจว่าผมขาดตกบกพร่องเรื่องอะไรไปบ้างแต่เท่าที่ผมนึกออกเนี่ยผมก็นึกออกได้เท่านี้เลยนะทุกคนนึกไม่ออกแล้วนะครับว่า <laughs> มีอะไรบ้างข้อมูลมันเยอะจะจัด ก็ไอพวกนี้ก็ไม่มีอะไรครับรับ quest ทำภารกิจปกติเนาะ ก็ ถ้าผมรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้อีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นคลิป Hollow กับคลิปยมทูตแล้วนะครับสไตล์การเล่นคนละอย่างกันเลยสำหรับในคลิปนี้นะครับทุกคนครับก็อาจจะนานหน่อยอาจจะมีเสียงรบกวนไปบ้างก็ต้องขออภัยทุกคนไว้ด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าข้อมูลตรงไหนผิดสามารถแก้ไขให้ผมได้เลยหรือถ้าข้อมูลตรงไหนไม่ครบเนี่ยสามารถท้วงได้นะครับทุกคนครับแล้วก็สามารถที่จะพิมพ์เพิ่มเติมไว้ให้ผมก็ได้เนาะ เพราะว่าผมเองก็ค่อนข้างที่จะ ไม่รู้จะอธิบายไงให้ทุกคนเข้าใจนอกจากให้ทุกคนมาลองเล่นเองนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าใครชอบหรือว่ามีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนละกันนะครับสวัสดีครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย
ดอกไม้ไฟที่จุดออกไปใต้แสงไฟที่ส่องประกายอยากให้เวลาหยุดแค่ตรงนี้เรื่อยไป ปล่อยให้ใจเราออกลอยไปรวมหัวใจเป็นหนึ่งเดียวกันในค่ำคืนนี้ฉันอยากอยู่กับเธอ